สวัสดีครับ สวัสดีครับมิตรรักนักสะสมผู้นิยมพระเครื่องของเก่าของหายากครับผม มากันดึก แต่วันนี้เราก็มานั่งคุยนั่งส่องพระกันตามประสาคนชอบพระคนเก็บสะสม เราได้ความรู้จากการที่ ผมนำเสนอไปแล้ว น่าจะเพียงพอ ต่อการที่ท่านเอาไปต่อยอดได้ ว่าการดูพระเครื่องโดยเฉพาะตระกูลพระสมเด็จนั้นน่ะ มันมีวิธีการดูไม่ยากเลย และสามารถจะใช้กับการดูพระได้ทุกประเภทนะคือถ้าเรารู้ว่ากระบวนการผลิตมันมายังไง อย่างเมื่อวานเนี่ย เราดูช่องสันขวานกันใช่ไหม อาจารย์โอ๊ตได้ พาเราไปย้อนกาลเวลาไปดูบล็อก ที่ ใช้เหล็กรางรถไฟนะครับแกะเป็นรูปพระมา เลยทำให้เห็นว่า กระบวนการผลิตในยุคก่อน สองพันห้าร้อย นั้นน่ะเขายังใช้แม่พิมพ์แบบที่ ไม่ใช่บล็อกกลมๆอ่ะนะเออคือวิวัฒนาการเนี่ยแหละของการผลิตมันทำให้เรารู้ว่า พระแต่ละชนิดมันเกิดขึ้นมายังไง นะครับแล้วส่วนใครที่เป็น เอฟ ซี ของ อาจารย์บอยอาจารย์โทนหรือใครก็แล้วแต่นะครับ เอ่อ ถ้าท่าน รักและก็ศรัทธาในอาจารย์ของท่านนะครับท่านอย่าลากเขามายุ่ง นะครับเพราะว่า บ่อยครั้งเลย ที่พยายามจะเสี้ยม นะครับคือคุณไม่ใช่คนเล่นพระ เพราะว่าคนเล่นพระเนี่ยเขาจะหาความรู้ แล้วเขาก็จะ นำความรู้เนี่ยมาเผยแพร่แต่ไม่ใช่บอกว่าโอ้โหพระของอาจารย์นี้นะถ้ามึงเอาไปให้อาจารย์บอยอาจารย์โทนเนี่ย เขาก็ตีเก๊ะ ก็มันก็เรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของมึงเลยนะครับเพราะฉะนั้น คนที่จะดูพระเป็นเล่นพระได้ เขามีความรู้นะครับ แต่อย่าไปเสี้ยม เพราะการเสี้ยมเนี่ยมันเป็นการทำลายความสามัคคีนะครับคุณเล่นพระเนี่ยคุณอยากได้พระใช่ไหมแล้วคุณจะต้องไปลากเอาเซียนคนนู้นว่าเซียนคนนี้มาว่าคนนั้นเขาซื้อดีนะคนนั้นเขารวยกว่านะ มัน มันไม่ใช่สาระสำคัญของการเล่นหาศึกษาพระเครื่องเลย ใช่ไหมอ่าถ้าคุณอยากจะรู้ว่าพระเครื่องดูยังไงแท้ดูยังไงเออเนี่ยเราสอนเราแนะนำ แต่ว่าราคาซื้อขายเนี่ย คุณเชื่อไหมว่ามันไม่มีราคามาตรฐานสากลอะไรที่ไหนเลย อย่างผมบอกคุณว่า สมเด็จวัดระฆัง หนึ่งร้อยยี่สิบสองปีอะนะ ราคาอยู่ที่ พันสองร้อย แล้วถ้าคุณไปเจอคนอื่นที่เขาขายราคาอยู่ที่ สองร้อย สามร้อย อ่ะ อ่ะคุณก็ว่าผมโกหกนะสิใช่ไหมแต่ทีนี้ว่า คุณดูเป็นหรือเปล่า ใช่ไหมเออถ้าคุณดูไม่เป็น อย่า <laughs> อย่าเลยอย่าเที่ยวนำคำพูดของคนนู้นคนนี้ไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับช่วงนี้เนี่ยมิจฉาชีพเข้ามาหากินกับคนที่ ชอบสะสมพระเครื่อง เยอะมากนะโดยแล้วเวลา คุณเห็นไหมว่าบางครั้งเนี่ย พอไปปิดพระ แล้วมันก็จะมีใครก็ไม่รู้ส่งข้อความไปหาคุณแล้วก็บอกว่าให้โอนเงินไปที่บัญชีนั้นบัญชีนี้นะครับโดยที่ว่า เจ้าของพระคนที่ไลฟ์บอกไลฟ์พระอยู่นั้นน่ะไม่ได้รู้เลยว่าเฮ้ย ไอ้นั่นน่ะคือมิจฉาชีพนะ แล้วคุณก็จะไปมีเรื่องทะเลาะกับคนที่เขาไลฟ์พระ อ่ะสวัสดีครับลุงไทยเอาละวันนี้ เนี่ย วันนี้ผมก็นั่งอ่านดัชนีเล่มนี้แล้วก็ประสบพบเจอกับนี่ เห็นไหมนี่ หลวงปู่ภู อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันหลวงปู่ภูในหน้าปกหนังสือดัชนี ฉบับวันที่สิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนี่ครับสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม อืมเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวได้ลองแว่นด้วยอืม พระสมเด็จหลวงปู่ภูวัดอินทร์พิมพ์แปดชั้นแขนกลมเนื้อผง ไม่มีอุดไม่มีซ่อม นะ ราคา สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท อ่าฮะ เพื่อนๆดูนะเห็นไหม พอจะเห็นชัดๆไหมว่านี่ อ่าฮะ แล้ว <laughs> ที่ผมให้ดู คือองค์นี้ นี่ เออ มันมีความเหมือน <laughs> นะวันนี้เราก็จะมาส่องพระกันยามดึกยามค่ำคืนนะครับ นี่ เห็นไหม เนื้อหาแบบนี้ นี่ใช้กล้อง สิบเอ็กซ์ นะ สิบเอ็กซ์ เออเฮ้ย สิบเอ็กซ์ มันดูดีว่ะ เออดูดีกว่า ไอ้ สามสิบเอ็กซ์ นะ ใช่ไหม นี่ ดูสูตรเนื้อแล้ว เราเข้าใจได้ใช่ไหมว่าสูตรนี้มันมา ในสำนักของวัดระฆังหรือเปล่า ใช่ไหมครับเห็นไหมเนื้อหาความเก่าแบบนี้ เราพอจะประเมินได้ใช่ไหมว่าความเก่าระดับกี่ปี มากกว่า เก้าสิบห้า ไหม อ่าถ้ามากกว่า เก้าสิบห้า อ่านี่แหละเป็นพระแท้แล้ว เพราะ ทุกวันเนี้ย เราเชื่อว่าพระเก๊มีการสร้างมาก่อน สองพันห้าร้อย แต่นิรันดร์บอกว่ามันไม่มีการสร้างพระเก๊มาก่อน สองพันห้าร้อย เลยนะครับ พระเก๊เริ่มสร้างเมื่อไหร่สร้างตอนที่พระพวกนี้เนี่ยมีราคาขายได้ พอมีราคาขายได้เขาจึงทำพระเก๊ออกมาไง ใช่ไหมครับ นี่หลวงปู่ภูแขนกลม นะครับ เห็นนะ ถ้าเนื้อหาแบบนี้กระบวนการผลิตแบบนี้ มันเป็นกระบวนการผลิตก่อน สองพันห้าร้อย แน่นอน ใช่ไหมครับเห็นไหม นี่ เฉพาะเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ราคาเปิดของหลวงปู่ภูแขนกลมนี่นะ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ใช่ไหมครับ เห็นไหม อ่าแล้วทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าองค์ไหนแท้หรือไม่แท้ใช่ไหมครับอ่าเราจะรู้ได้ไง อันนี้แหละคือสิ่งที่ผู้นิยมศึกษาพระเครื่องเนี่ยจะต้องทำความเข้าใจ แล้วก็ อ่า เออชัดขึ้นเนาะอ่า นี่กล้อง สิบเอ็กซ์ เนื้อนี้ สูตรวัดระฆัง ได้ได้ได้ นะครับ อ่า ก็อย่างที่บอก อ่าวันก่อนนี้ก็มี องค์นี้อีกองค์หนึ่งใช่ไหม พิมพ์เดียวกัน เนื้อหาใกล้เคียงกันนะครับแต่สภาพ มันต่างกันนะความคมชัดมันต่างกัน แต่ทีนี้องค์นี้ล่ะ เห็นไหมว่า องค์นี้เนี่ย สภาพผ่านใช้มานะครับมีความสึกกร่อน แต่เนื้อหาเขาเป็นสูตรเดียวกันอยู่ ใช่ไหมครับ อืม พระแท้อยู่ที่ไหนก็แท้ ใช่ไหมใช่ แล้วทำไม พออยู่กับเราแล้วมันไม่แท้ล่ะครับ แต่พอเราขายไปแล้วมันกลายเป็นพระแท้ครับ เอออันนั้นมันคือกลไกทางการตลาดหรือเล่ห์เหลี่ยม นะครับ คือ พระแบบนี้เนี่ย ถามจริงๆแต่เพื่อนๆเพื่อนๆคิดว่านักสะสมรุ่นเก่าในอดีตเนี่ย นะ เขา เก็บหรือว่าเขาไม่เก็บ ใช่ไหม เนี่ย เขาเก็บไปหมดแล้ว เมื่อเขาเก็บไปหมดแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาเล่นพระใหม่สิใช่ไหม เห็นไหม พอมาเล่นพระใหม่ไอ้ของแบบนี้เนี่ยเราก็ไม่มีโอกาสได้เห็น เมื่อไม่มีโอกาสได้เห็นเนี่ยมันก็มานั่งมโนมานั่งทะเลาะกันบอกว่าเอ้ของกูแท้ของมึงไม่แท้นะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ถ้า เจ้าของเดิมน่ะ นะเจ้าของเดิมซึ่งเป็นนักสะสมรุ่นเก่าเสียชีวิตไปแล้วลูกหลานเขาไม่ได้เล่นหาไม่ได้ศึกษาไม่ได้ทำความเข้าใจอ่ะ เพื่อนๆคิดว่า พระพวกนี้เนี่ย จะย้ายสถานที่ไปอยู่ที่ไหน เห็นไหม เออพระพวกนี้ก็จะย้ายเข้าสู่สนามพระอ่าไปอยู่กับเซียนในสนามพระ เห็นไหม เนี่ย เนี่ยทีนี้เราดูได้ไหมว่าอะไรสวยกว่ากัน อ่าเนี่ย เนื้อหา สูตรเดียวกัน แล้วความสวย ต่างกันเพื่อนๆเห็นไหมว่า พิมพ์คล้ายกันแต่ เห็นไหมถ้าเราจะมาชี้ตำหนิเหรอ อันนี้นะเอ่อตรงนี้ต้องแหลมเปียบแล้วก็เส้นตรงเข่าเนี่ยจะต้องนูนเนี่ย อันนี้มันไม่ถึงอ่ะ เห็นไหม เออเฮ้ยมันมันมันต่างกันเยอะเลยอ่ะ แล้วองค์นี้เนี่ยเห็นไหม เฉียงเอียง แต่องค์นี้ ตั้งตรง เห็นไหมเพราะฉะนั้น เพื่อนๆรู้ไหมว่ามันเกิดจากอะไร มันเกิดจากกระบวนการผลิต ใช่ไหมเออการผลิตเนี่ยเวลาคนกดพิมพ์เข้าไปหรือว่าออกเอาออกจากแม่พิมพ์เนี่ยมันทำให้พระผิดรูปได้ นะแล้วการกดพิมพ์เนี่ยมันก็ทำให้ ความลึกเนี่ย เส้นพวกนี้ความชัดลึกเนี่ยมันก็ ต่างกันเหมือนใช่ไหมเห็นไหม เนี่ย ปรากฏว่า เส้นฐานเนี่ย อันนี้จะสั้นกว่าอันนี้ ใช่ไหม เออแล้วองค์นี้เห็นหูชัด องค์นี้หูไม่ชัดใช่ไหม เห็นไหม บางคนก็ถามผมว่า เอ่อถ้าเป็นพระสมเด็จเก่าเนี่ยนะมันจะต้องเนื้อแกร่ง เป็นธรรมชาติใช่ไหม โอ้ คำพูดอย่างนั้นเนี่ยมันอธิบายยากเลยเหมือนกับคุณบอกว่าถ้าคนอายุสามสิบเนี่ยนะ จะต้องมีหนวด ใช่ไหมอ้าว มัน มันพูดมันพูดได้แต่มันไม่เข้าใจอะว่าเอ้ยคนอายุสามสิบกับคน มีหนวดมันต่างกันใช่ไหมคือความแกร่งความเก่าอะไรเนี่ยมันใช้อะไรเทียบมันต้องเทียบได้ใช่ไหมครับ นี่ พอเราเห็นแบบนี้แล้ว นี่กระบวนการผลิต อ่ะทีนี้ผมจะเปลี่ยนเป็น สามสิบ เอ็กซ์ นะครับ อ่า สามสิบ เอ็กซ์ เราเห็นกระบวนการผลิตนี้ เห็นไหมว่ามันเป็นกระบวนการผลิตที่อยู่ในยุคเดียวกัน สามสิบ เอ็กซ์ ไม่ดีเนาะ อืมใช้ สิบ เอ็กซ์ เหมือนเดิมดีกว่า นะ อ่าใช้ สิบ เอ็กซ์ เออ สิบ เอ็กซ์ ชัดกว่าชัดกว่า เห็นไหม นี่ สูตรเนื้อเดียวกัน เห็นไหมแต่ว่ามันไม่สามารถควบคุมการผลิตไงเมื่อไม่สามารถควบคุมการผลิต เราก็จะเห็นว่า ถึงแม้ว่าพระจะมีขนาดเดียวกัน แต่ ความคมชัด ใช่ไหมแล้วก็เส้นสายต่างๆเนี่ยมันไม่เหมือนกัน มันอาจจะคล้ายกันนะแต่มันไม่เหมือนกันใช่ไหมโดยเฉพาะเนี่ยไงเพื่อนๆดูวงแขนอย่างเงี้ยนะ เนี่ย การตั้ง เนี่ยการตั้งตรงของอกลงมา กับเนี่ยอันนี้ จะตรงกว่าส่วนเนี้ยจะเฉียงมากกว่าแล้วหูเนี่ยชัดข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งติดลางๆ อันเนี้ยติดลางๆนะแล้วทีนี้ว่า ถ้าคุณบอกว่า แบบนี้แท้ แบบนี้ก็เลยกลายเป็นพระเก๊เลยสิ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมาตรฐานมันอยู่ตรงไหน ใช่ไหมถ้าเราเอาเนื้อ ถ้าเราเอาพิมพ์ถ้าเราเอาความเก่า มัน มันไม่สามารถจะยกมาเป็นมาตรฐานได้แต่ถ้าเรารวมๆทั้งหมดว่ากระบวนการผลิตมาดูสูตรเนื้อแล้วดูความเก่า ใช่ไหมมันจะทำให้เราเข้าใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย หลวงปู่ภูวัดอินพิมพ์แขนกลม นะครับ สร้างปีไหนไม่มีใครรู้นะครับฐานแปดชั้นเนื้อผง สภาพไม่มีอุดซ่อมอืม เห็นเนื้อแบบนี้ละ อ่านะ สูตรวัดระฆัง ใช่ไหมครับ เนื้อแบบนี้เนี่ยต้องมีอายุสักเท่าไหร่ เออเพื่อนๆ เนื้อแบบนี้ต้องมีอายุสักเท่าไหร่นะครับลองคำนวณกันดูนะ มากกว่าแปดสิบห้าหรือเปล่ามากกว่าเก้าสิบห้าหรือเปล่านะครับอ่า เห็นไหม กระบวนการผลิตของเขาเนื้อหาของความเก่าโอ้โห และสูตรเนื้อเนี่ยนะเนี่ยแม่พิมพ์ดั้งเดิมมันจะทำให้เราเห็นว่า ความคมชัดเนี่ยไหม เนี่ย เขาแกะพิมพ์มาแล้วก็กดลงไปแล้วมันได้ความคมชัดอย่างนี้ขึ้นมาเลย นะ อ่าเวลากดชัดมันก็จะลึกแล้วก็จะแหลมอ่าไอ้ตรงนี้กดไม่แรงมันก็จะตื้นจะเบลอๆใช่ไหมครับเห็นไหม อ่า เนี่ย แล้วสันพวกนี้เนี่ย เพื่อนๆดูจะมาดูตำหนิในแม่พิมพ์มันดูไม่ได้หรอก เห็นไหมหรือว่ายังไง เออจะมาดูตำหนิในแม่คือถ้าเรามี เป็นสิบองค์เนี่ยนะ แล้วมาเทียบเทียบดูอ่ะเราก็จะรู้ว่าอ๋อ มันมีที่มาที่ไปอย่างไร แต่ถ้าเรามีแค่องค์สององค์เนี่ยนะมันก็ยังอธิบายกันไม่ได้ คือวันนี้เนี่ย เราเชื่อว่า พระองค์ไหนที่มันมีการซื้อขายกันอ่ะอันนั้นอ่ะแท้ แต่เราไม่รู้ว่า นอกเหนือจาก การที่มันซื้อขายกันได้เนี่ยเขาใช้หลัก ใช้มาตรฐานอะไร ใช่ไหม เออเขาใช้หลักเกณฑ์มาตรฐานอะไรในการ พิสูจน์ความเป็นพระแท้ ใช่ไหมครับ เนี่ย มีสององค์ เนี่ยใครชอบองค์ไหนก็บอกมานะครับอ่าแบ่งให้เบาๆเมื่อปี สี่สามเขาเปิดอยู่ที่ สามหมื่น นะครับอ่านี้ปี หกแปดโอ้
ผ่านมายี่สิบห้าปี ผ่านมายี่สิบห้าปี
อย่างเนี้ย ก็ต้องมี ห้าหมื่น ละ ใช่ไหมต้องมี ห้าหมื่น ถ้าอย่างเนี้ยหย่อนสวยไปหน่อยก็จะอยู่สักประมาณ สามหมื่น นะครับ นะ